ปัญหาจิตสำนึก คุณธรรม และศีลธรรมในสังคมไทย กรณีนักโทษชายทักษิณ ชินวัตร เนื่องจากทุกวันนี้หน่วยงานราชการในราชอาณาจักรไทยหลายหน่วยงานกำลังสร้างและสะสมปัญหาอันมืดดำให้กับสังคมไทย ตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน กระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และโรงพยาบาลตำรวจ อันเป็นการจงใจทำลายเสถียรภาพของราชอาณาจักรไทย โดยการบ่อนทำลายความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม และสร้างความสับสนวุ่นวายในสังคมไทยทุกระดับ มันคือการดูถูกจิตสำนึกที่ดีของประชาชน มันทำให้ประชาชนรู้สึกหวาดระแวง คลางแคลงใจ มันทำให้ราชอาณาจักรไทยไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย มันทำให้ประชาชนรู้สึกห่างไกลความเป็นธรรม ตั้งแต่นักโทษชายหนีคดีกลับมายอมรับผิด เป็นนักโทษเทวดาสารเลว แต่ยังไม่วายหลบหน้าซุกหัวหนีคุกอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ภายใต้การดูแลอย่างดี และใกล้ชิดของหน่วยงานข้างต้นดังกล่าว จึงใคร่กราบเรียนมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคน ทุกท่าน ทุกหมู่เหล่า ทุกสาขาอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย โปรดจงจดจำและรับทราบไว้ว่า รัฐบาลและหน่วยงานรัฐดังกล่าวเหล่านี้นั้นกำลังทำร้ายประเทศชาติ ราชอาณาจักรไทยของพวกเราอย่างไร